มีคนมายืนขวางหน้ารถนะฮะนี่ไกลมากนะครับโอ้โหน่าจะมี ห้าสิบ เมตรไหมตรงนี้มันสูงมากเลยอะไฟท้ายเขาอ้าวเขามีแค่นี้เองเหรอเมื่อเราเข้ามานั่งเราเนี่ยงงใช่ไหมฮะว่าจะปิดยังไงนะครับโอ้โห สุดยอดเลย วันนี้เรามาทดสอบรถจาก MG นะครับ เป็นรุ่นใหม่หมดเลยนะครับ นี่เลยครับ รถสปอร์ต roadster ไฟฟ้านะครับจาก MG หรือว่า MG Cyberster นะครับ เป็นรถเปิดประทุนที่แรงม้าเนี่ย โอ้โห สุดยอดมากๆ ในราคาที่จับต้องได้ง่ายมากๆ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้ครอบครองรถสปอร์ตแรงม้าระดับ ห้าร้อย แรงม้าแบบง่ายๆเลยนะ แล้วก็นี่นะครับเป็น Maxus เซเว่น นะครับ เป็นรถ Mpv ขนาดกลางที่สามารถขับในเมืองได้อย่างคล่องตัวนะครับ เป็นน้องของ Maxus ไนน์ นั่นเองนะครับ ก็หน้าตาเขาเนี่ยจะดูคล้ายๆกับใน Maxus ไนน์ เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามี detail รายละเอียดต่างๆเนี่ยแตกต่างจาก Maxus ไนน์ สักเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะไป test กันว่า feeling การขับขี่ของ Maxus เซเว่น เป็นยังไงบ้างนะครับ และคันสุดท้ายที่เราจะ test กันวันนี้นะครับคือ Maxus ไนน์ นะครับ อันนี้แหละเราเห็นในตลาดกันอยู่แล้วนะ เป็นรถตู้ไฟฟ้าที่ขายดีมากๆ แล้วก็มาก่อนเพื่อนเลยนะครับ ได้รับการตอบรับจากตลาดเนี่ยเรียกว่าโอ้โหเป็นการตอบรับที่ดีมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราพาดูเบาะกลางกันก่อน อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับในรุ่น V นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อในรุ่นรองท็อปนะหรือว่ารุ่น X จะไม่มีเป็นเบาะ captain seat ที่มันเป็น fix ที่วางแขนแบบนี้นะครับ แต่เราซื้อเป็นรุ่น X ไปเนี่ยเราจะได้แบบ fix นี่นะครับเป็นที่วางแขนแบบนี้จะนั่งสบายมากๆ แต่ว่าข้อเสียของการที่ซื้อรุ่น X ไปเนี่ยคือถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆซื้อตัว car เอ่อ baby seat นะครับเบาะนั่งเด็กไปอ่ะมันจะไม่ค่อยสะดวกในการที่จะดูดูแลเด็กนะเพราะว่ามันมีตัวไอตัว armrest ตรงนี้มา fix นั่นเองนะครับหลายๆคนก็ซื้อเป็นรุ่น X ไปเพราะว่าสามารถที่จะเปิดตัวที่รองแขนได้แล้วก็สามารถดูแลลูกได้อย่างสบายนั่นเองนะแต่ว่าตรงนี้ก็สามารถใส่ ISOFIX ได้เหมือนกันนะครับเบาะนั่งเนี่ยเป็นฟิสเขาเรียกว่าเป็นเบาะที่แบบนั่งสบายมากๆนะครับตัว material ด้านในเนี่ยเป็นเบาะสังเคราะห์ที่แบบโอ้โหแจ๋วจริงๆนะครับและเรื่อง space ภายในตัวรถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ space ตัว legroom หรือว่า headroom ต่างๆเนี่ย นี่เลยยกนิ้วให้เลยคันนี้เจ๋งจริงนะครับแล้วก็ใครที่ซื้อไปต้องการใช้ในรูปแบบผู้บริหารนะต้องการแบบนั่งทำงานในรถเงี้ยไปจอดหรืออะไรแบบนี้เนี่ยโอ้โหอยากจะบอกว่า Maxus ไนน์ คันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน แล้วเวลาเราขับไปในโรงเรียนนะครับที่แบบต้องไปรับลูกเนี่ย เขาห้ามสตาร์ทรถใช่ไหมถ้าเกิดเราขับรถไฟฟ้าไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะติดแอร์รอลูกได้ด้วยนะโอ้โหเจ๋งมากๆนะครับฟังก์ชันภายในตัวรถเนี่ยสามารถที่จะใช้ ต่างๆเนี่ย command มีผ่าน panel ทุกอย่างเนี่ยมีให้รอบคันเลยนะหมายถึงว่าเรานั่งเบาะกลางเนี่ยเราก็สามารถที่จะ command ทุกอย่างได้ดูสลูปดิเปิดมาเนี่ยโอ้โห มันพรีเมียมจริงๆนะครับนั่งแล้วรู้สึกมัน สบายมากๆขับไปต่างจังหวัดนะแล้วแบบอากาศดีๆนะต้องการที่จะรับลมแบบรับบรรยากาศธรรมชาติเต็มๆเนี่ยโอ้โหเปิดซันรูฟแบบนี้นะครับเจ๋งมากๆเลยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะแบบเปิดปิดนะครับเปิดฟังก์ชัน operation ต่างๆเนี่ยโอ้โหทำได้ดีเยี่ยมมากๆนะเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่า Maxus ไนน์ คันนี้จะมี feeling การขับขี่เป็นยังไงบ้างครับนี่ตอนนี้เรากำลังทดสอบ Maxus ไนน์ รุ่น V อยู่นะครับตอนนี้เป็นตัวท็อปนะสเปคของตัวรถเนี่ยมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์วางหน้านะครับเป็นรถขับหน้านะครับแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับแบตเตอรี่ที่ให้มาเป็นแบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวร์นะครับสามารถที่จะทำ range การขับขี่ได้สูงถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับก็ถ้าเกิด เอ็ม อี ดี ซี ก็ลบลบร้อยเนาะประมาณนั้นครับจริงนะครับก็ feeling การขับขี่เนี่ยอยากจะบอกว่าอัตราเร่งเนี่ยทำได้ smooth มากๆด้วยความที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนอะอัตราเร่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่า เรียกใช้งานเนี่ยก็คือมาเลยนะครับรถตู้ส่วนใหญ่เวลาขับเราจะรู้สึกอุ้ยอ้ายนะครับมีการโคลงตัวของตัวรถเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ใน Maxus ไนน์ เนี่ยทุกอย่างเนี่ยถูกใส่นะครับไว้ใต้ท้องรถหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวร์เนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นแบตเตอรี่ความจุที่เยอะมากๆนะครับเมื่อเราลองขับดูแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่ารถเนี่ยมีค่า ซี จี ที่ต่ำนะครับเมื่อเราลองเข้าโค้งต่างๆแล้วเนี่ยการโคลงตัวของตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่าแทบไม่มีเลยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถูกใส่ไว้ด้านล่างหมดน้ำหนักถูกถ่วงไว้ด้านล่างหมดนั่นเองนะครับตัวน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยเราแอบรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างมาเซ็ตมาค่อนข้างเบานะครับก็ตามสไตล์รถยนต์ Mpv แล้วกันนะครับขับในเมืองง่ายนะครับก็ถือว่าทำได้อย่างง่ายดายนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอ้ยขับไปทำความเร็วสูงๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วต้องใช้งานต่างจังหวัด cruising อะไรอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะพวงมาลัยมันแอบเบาๆไปนิดนึงนะความรู้สึกเรานะครับอันนี้ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาซื้อไปนะครับแล้วเขาต้องไปกลับลาดลีนะครับเขาบอกว่าเอ้ย Maxus ไนน์ เนี่ยขับจากตรงศรีนครินทร์เนี่ยไปกลับลาดลีได้แบบสบายๆเลยนะครับสามารถที่จะวิ่งได้แบบ single charge เลยชาร์จจากบ้านไปไปถึงลาดลีแล้วก็ แล้วก็วิ่งกลับมาจากบ้านนะสามารถที่จะทำ range การขับขี่ได้เยอะขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็ใช้งานแบบรูปแบบครอบครัวมีลูกเล็กอย่างเงี้ยโอ้โหสบายมากๆนะครับฟังก์ชันในส่วนของคนขับเนี่ยมีหน้าจอมาให้ใช้ทั้งหมดสองหน้าจอนะครับอันนี้เนี่ยจะโชว์ข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วนรวมถึงระบบ Infotainment เหมือนกันนะครับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับใช้งานต่างๆเนี่ยเป็น interface มาตรฐานของ MG นั่นเองนะดูข้อมูลการขับขี่ระบบ Infotainment Apple CarPlay Android Auto เนี่ยใช้ได้นะครับแล้วก็หน้าจอตรงกลางเนี่ยวัดความเร็วขนาด เจ็ด นิ้วนะครับก็บอกข้อมูลการขับขี่แบบย่อที่จำเป็นที่ต้องรู้เนี่ยก็บอกแบบครบถ้วนในนี้เลยนะระบบความปลอดภัยเนี่ยเขาเรียกว่าให้มาแบบนะจัดเต็มนะครับ Pre-collision Lane Keep Lane Centering นะครับให้มาหมดเลยนะครับนี่แล้วดูกระจกมองหลังนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราวางของเป็น tall item ด้านหลังหรือว่ามีผู้โดยสารเยอะๆอย่างนี้เนี่ยการที่เรามองกระจกหลังธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมฮะเขาก็จะมีกล้องมองหลังแบบนี้มาให้นะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันมาตรฐานของรถรุ่นใหม่ๆเนอะอำนวยความสะดวกสบายแล้วก็เพิ่มนะครับในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ครับนี่นะครับซันรูฟก็มีนะครับสามารถที่จะขับ แล้วก็เปิดสลูปได้นะ เป็นข้อดีเลยนะครับสำหรับรถตู้ Mpv ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยก็จริงๆแล้วว่าเขามีแต่จะเอามาขายจะเอามาขายแต่ก็ยังไม่มีขายสักทีหนึ่งนะครับ Maxus ไนน์ เนี่ยถือว่าเป็นรถรุ่นแรกนะครับที่เป็น Mpv ขนาดกลางนะครับเป็นไฟฟ้าล้วนในตลาดคันแรกนะใครที่อยากได้รถ Mpv ครอบครัวใช้งานกันในเมืองแบบนี้นะครับ Maxus ไนน์ เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าอัตราเร่งดีนะครับ save เงินในกระเป๋าไปเยอะมากๆครับอ่านี่เราก็ลองขับ Maxus ไนน์ รุ่น V นะครับสำหรับราคารุ่น V เนี่ยราคาอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปรุ่น X นะครับตัวรองท็อปเนี่ยราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาต่างกัน สองแสน นะครับใครที่สนใจ Maxus ไนน์ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรถได้ที่ตัวแทนจำหน่าย MG ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ไปลองทดสอบดูนะว่า feeling การขับขี่เป็นยังไงบ้างครับคันต่อไปที่เราจะทดสอบนะครับคือ Maxus เซเว่น นะครับคันนี้เนี่ยราคายังไม่เปิดแต่ว่า MG กระซิบมานะครับบอกว่าราคาเนี่ยไม่เกิน สอง ล้านแน่นอนนะครับสำหรับสเปคของตัว Maxus เซเว่น เนี่ยจะเหมือนใน Maxus ไนน์ เลยนะครับตัวมอเตอร์แบตเตอรี่เท่ากันหมดเลยนะครับสองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับแบตเตอรี่เนี่ยให้มาสูงถึง เก้าสิบ กิโลวัตต์อาวครับเหมือนใน Maxus ไนน์ เลยนะครับ range การขับขี่เนี่ยสินคิดว่าด้วยความที่เป็น Maxus เซเว่น เนี่ยน้ำหนักรถเขาเบากว่า range ของการขับขี่เนี่ยก็ต้องทำได้เยอะกว่าใช่ไหมครับแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกันนะว่า feeling การขับขี่ของ Maxus เซเว่น คันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับโดยการที่ Maxus เซเว่น เนี่ยออกมาทีหลัง Maxus ไนน์ นะครับหลายๆ detail เนี่ยเขาก็มีการออกแบบนะครับที่ดูทันสมัยกว่า Maxus ไนน์ นะที่รู้สึกนะครับหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอแบบขนาดใหญ่นะครับเป็นหน้าจอ Twin Screen แบบนี้นะมันดูทันสมัยกว่าแล้วก็ layout ต่างๆก็ดูดีกว่าด้วยดูล้ำกว่านะครับเรามานั่งแล้วใน Maxus เซเว่น เนี่ยแอบรู้สึกว่าเบาะเขาจะดูจมๆกว่าใน Maxus ไนน์ นิดนึงนะครับแล้วก็มีความเตี้ยกว่า Maxus ไนน์ พอขับเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมี feeling ความ เอส ยู วี มากกว่าความเป็นรถตู้หรือว่า Mpv นะขับแล้วจะนั่งแล้วรู้สึกแบบเอ้ยมันนุ่มๆสบายแล้วก็ดูมีความเตี้ยกว่านะครับแล้วก็ระยะของตัวประตูเนี่ยก็อยู่ในระดับไหล่นะทำให้เวลา feeling ในการขับขี่เนี่ยมันก็รู้สึกปลอดภัยด้วยนะครับซันรูฟขนาดใหญ่มีมาให้นะครับสามารถที่จะเปิดนะแต่เป็นตอนเดียวไม่เหมือนใน Maxus ไนน์ Maxus ไนน์ มีสองตอนใช่ไหมแต่ใน Maxus เซเว่น เนี่ยเขามีตอนเดียวเป็น Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่เลยนะครับสามารถที่จะเรียกใช้งานได้แบบนี่เลย control จากคนขับตรงนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่หลายๆครอบครัวน่าชอบนะพาลูกๆไปเที่ยวเขาใหญ่อะไรเงี้ยนะดูวิวดูอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดีกว่านะครับว่า feeling การขับขี่ของ Maxus เซเว่น จะเป็นยังไงบ้างครับนี่เวลาเราขับไปแล้วเนี่ยตัวระบบตรงหน้าจอคนขับเนี่ยชอบมากเลยตอนนี้ใน Maxus ไนน์ ไม่มีนะครับเขาจะโชว์ลักษณะตัวถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลนแบบรอยปะนะครับเซ็นเซอร์เขาจะจับเลยว่าตรงไหนอะไรยังไงมีคนมายืนขวางหน้ารถนะฮะนี่นี่นะครับเขาก็จะมีบอกด้วยนะครับรถจอดอยู่ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีโชว์ด้วยนะครับไกลมากนะครับไกลไปถึงเนี่ยระยะโอ้โหน่าจะมีห้าสิบเมตรไหมด้านหน้าตรงนั้นเลยนะถือว่าทำงานละเอียดมากๆเลยนะครับคันนี้เนี่ยรองรับระบบ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับน่าจะมีกึ่งกึ่ง Autonomous ไหมแบบกึ่งกึ่งแบบจะ Auto Pilot แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เหนือกว่า Maxus ไนน์ นะครับด้วยความที่ Maxus เซเว่น เนี่ยเขาออกมาทีหลังนั่นเองนะนี่มีรถมาตัดหน้าเนี่ยเขาก็มีโชว์ด้วยนะครับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยบอกหมดเลยหน้าจอ interface ในตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่าล้ำกว่านะครับสินมองว่าหน้าตาของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่านี่มีการบอกที่ดู simple นะครับดูง่ายนะครับแล้วก็ใช้งานจริงๆเนี่ยมีเมนูลัดมี widget ต่างๆให้ใช้อย่างสะดวกสบายนะใครที่ซื้อไปใช้เนี่ยโอ้โห เหมือนใช้นี่เลยมือถือ Android นะครับเหมือน บี เอ็ม เลยนะนี่เป็น widget แบบนี้นะครับสามารถที่จะเซตค่าต่างๆได้เมื่อเรามานั่งตรงฝั่งคนขับเนี่ยเราจะเจอว่า blind spot เนี่ยเขาจะมาติดอยู่ในด้านในของกระจกมองข้างแบบนี้นะนี่นะครับนี่เขาจะบอกแบบนี้เห็นไหม นี่นะครับก็ดีกว่าติดที่กระจกตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าไฟมันก็จะส่องสว่างแล้วก็เป็นที่น่าสังเกตมากกว่าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องที่จับหน้าคนขับเนี่ยอยู่ที่เสา A ตรงนี้นะครับเวลาเราขับเราก็จะมีกล้อง detect sensor ที่หน้าเราว่าเรา driver attention เราเป็นยังไงบ้างนะครับสามารถที่จะดูสแกนตัวตาได้นะครับว่าเราดูที่กระจกมองหน้าเอ้ยกระจกบานหน้าอยู่หรือเปล่าหรือว่าเราวอกแวกที่ไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีการเตือนด้วยนะอันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับพวงมาลัยเนี่ย เบาเหมือน Maxus ไนน์ เลยนะครับรู้สึกว่าช่วงฟรีเขาค่อนข้างเยอะนะครับเวลาขับเราจะรู้สึกพวงมาลัยมันมันเบาๆไปหน่อยนะครับอันนี้เราปรับเป็นพวงมาลัยสปอร์ตแล้วนะสปอร์ตเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีช่วงฟรีค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับอาจจะเน้นในในเรียกว่าเรื่องการขับขี่แบบสบายนะไม่ได้เน้นแบบสปอร์ตหน่วงน้ำหนักมากระชับไวอะไรขนาดนั้นนะครับด้วยความที่เป็นรถทรง Mpv แบบนี้ด้วยนะครับทุกอย่างที่เซ็ตมาให้แบบนั่งสบายนะครับตัวช่วงล่างเนี่ยรู้สึกว่ามันเบากว่าแต่ว่ารู้สึกว่า Maxus ไนน์ เก็บดีกว่านะครับด้วยความที่ฐานล้อเนี่ยเขากว้างกว่าแล้วก็ยาวกว่านะครับอันนั้นก็เป็นข้อได้เปรียบของ Maxus ไนน์ นะครับแต่พอใน Maxus เซเว่น เนี่ยทุกอย่างจะถูกบีบลงมาสักนิดนึงนะครับให้ไซส์รถของเนี่ยมันจะเป็นขนาดที่มันเล็กกว่ากระชับกว่ากระทัดรัดกว่าอ่าเขามี cooling seat มาให้ทั้งหมดสองตัวด้านหน้านะครับทั้งฝั่งคนขับด้านหน้าเออฝั่งคนขับนะแล้วก็ passenger ด้านหน้านะครับตรงนี้สามารถจะเลือกเลือกตัว cooling seat ได้ทั้งหมดสามเลเวลนะฮะ ดีมากเลยสำหรับอากาศร้อนๆแบบบ้านเราอย่างเงี้ยนะครับจริงต้องยอมรับนะว่าเวลาเราเอารถ Mpv แบบนี้ไปรับลูกเนี่ยตอบโจทย์มากนะครับเวลาเราขับไปโรงเรียนที่เขาห้ามสตาร์ทรถนะนี่รถติดๆเนี่ยลูกก็ไม่งอแงนี่ <laughs> เจ๋งตรงนี้นะครับ เรามาดูอัตราเร่งกันบ้างดีกว่านะเราลองอัตราเร่งสั้นๆดูนะลองเหยียบดูฟึบนี่นะครับ เขาก็ทำได้ไวตามสไตล์รถไฟฟ้าเลยนะครับจริงๆแรงม้าแรงบิดอะไรเงี้ย feel มันเหมือน Maxus ไนน์ เลยคล้ายๆเลยนะครับแต่ว่าช่วงล่างที่รู้สึกว่ามันจะมีความสะเทือนมากกว่าเท่านั้นเองนะครับสำหรับในตัว Maxus เซเว่น นั่นเองนะจะเบาๆสักนิดนึงพอเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวต่างๆเนี่ยกล้องก็จะทำงานแบบอัตโนมัติด้วยนะโชว์ว่าเฮ้ยอย่าไปเหยียบฟุตบาทนะนะครับเพราะว่าฟุตบาทในสุขุมวิทนะครับหรือว่าในถนนเล็กๆนะครับในกรุงเทพเนี่ยมันเยอะมากนะครับพอมีฟังก์ชันตรงนี้มาเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับความเสียหายของตัวรถเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับซื้อไปเนี่ยจริงๆแล้วเราซื้อ Maxus เราซื้อ MG ไปเราคาดหวังนะเชื่อว่าหลายๆคนเหมือนกันสินเองจริงก็คาดหวังในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ Maxus ไนน์ กับ MG เนี่ยรับรองนะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับนี่คือ feeling การขับขี่ของ Maxus เซเว่น นะครับรู้สึกพวงมาลัยก็ยังเบาอยู่ดีนะเหมือนใน Maxus ไนน์ เลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูเบาะกลางกันดีกว่า นี่นะครับประตูเนี่ยเป็นประตูสไลด์นะครับเป็นไฟฟ้าเนี่ยตอบโจทย์มากนะครับสำหรับการใช้งานแบบครอบครัวนะครับหลายๆคนเนี่ยต้องชอบแน่นอนนะครับโอ้โหเบาะกลางนี่เขาดูแคบกว่า Maxus ไนน์เห็นๆเลยนะ นี่นะครับ โอ้โหเมื่อเราเข้ามานั่งด้านในแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันกระชับกว่า Maxus ไนน์ค่อนข้างเยอะเลยรู้สึกว่า Maxus ไนน์เขาพรีเมียมกว่าเยอะเลยเนาะแต่ว่าเขาก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังตรงนี้มาให้นะครับไม่ว่าจะเป็น control แอร์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะของ Maxus ไนน์เขาอยู่ด้านบนใช่ป่ะแล้วก็มีการกระจาย command ต่างๆตรง armrest นะส่วนเรื่องซันรูฟอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็ไป control ตรงฝั่งคนขับนะครับ position การนั่งเนี่ยถือว่าเป็น position ที่ กำลังดีแล้วกันสินรู้สึกว่า Maxus ไนน์ประทับใจกว่านะครับสำหรับคันนี้เนี่ยด้วยความที่รถมันเล็กกว่าแล้วก็ material ต่างๆที่ใช้เนี่ยคันนี้ก็จะมีความคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวเบาะเนี่ย Maxus ไนน์นั่งสบายมากอันนี้ก็นั่งดีประมาณหนึ่งนะครับระยะ legroom เนี่ยก็กระชับเนาะ ประมาณหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับดูดีกว่านะว่าเขาถอยไปได้แค่ไหนนี่ อันนี้ก็ถอยสุดแล้วนะถ้าเกิดถอยสุดเนี่ยก็จะมีระยะ legroom ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อลองเลื่อนหน้าสุด ก็จะประมาณนี้เนาะให้เพื่อนๆดูกันว่าเก็บเป็นไอเดียเนี่ยว่าแบบประมาณไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองเลื่อนเบาะมาแล้วเดี๋ยวไปนั่งด้านเบาะแถวสามกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูเบาะแถวสามกันดีกว่า คือเบาะเขานุ่มแต่มันแคบอะรู้สึกว่ามันแคบกว่า Maxus ไนน์เยอะเหมือนกันนะครับอันนี้เราลองเลื่อนเบาะไปด้านหน้าประมาณหนึ่งนะครับแต่คิดว่าถ้าเกิดเราเลื่อนเบาะแถวสองมาแบบหลังสุดเลยเนี่ยคิดว่าเบาะนี้นั่งไม่ได้แน่นอนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่ อาจจะลองไป concern กันดูไปลองคิดกันดูว่า Maxus เซเว่น คันนี้นี่ตอบโจทย์ไหมนะครับเสินสินรู้สึกว่า Maxus ไนน์เขาดูโปร่งดูโล่งกว่านะครับแต่ว่าเขาบอกว่าราคาเขาว่ามันไม่ถึงสองล้านนะมันก็อาจจะเป็นจุดที่น่าให้อภัยได้นะครับฟังก์ชันด้านหลังตรงนี้เนี่ยเขาก็มีจุดชาร์จมาให้ทั้งหมดสองจุดเป็น ยู เอส บี เอ สองจุดตรงนี้นะครับแล้วก็มี Cup Holder มาให้นะครับก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสบายนะก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานของตัว Maxus เซเว่น นะครับทั้งเบาะกลางแล้วก็เบาะแถวสุดท้ายครับเดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังกันดีกว่านะว่า space การใช้งานฝาท้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ space ด้านหลังตรงนี้ก็มีให้ใช้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากเนอะแต่ว่ามันมีฟังก์ชันแบบพับเบาะแบบนี้ไง นี่นะครับ เนี่ยเมื่อเราพับเบาะไปเนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานที่มันดูกว้างขวางขึ้นแต่ว่ามันตรงนี้มันสูงมากเลยอะนะครับก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันการใช้งานเขาเรียกว่าเป็นรถอเนกประสงค์ด้วยนะครับแล้วก็โดยสารใช้งานต่างๆเนี่ยก็ทำเขาเรียกว่า โดยสารเยอะได้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้งานแบบอเนกประสงค์ได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านหลังกันดีกว่ามันแตกต่างจาก Maxus ไนน์เยอะไหมนะอันนี้คือหน้าตาของ Maxus ไนน์นะให้ดูก่อนนี่ Maxus Maxus ไนน์หน้าตาเขาจะแบบนี้อันนี้ดู ล้ำดูสปอร์ตดูทันสมัยนะ Maxus เซเว่น เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นน้องๆนะมีความแบบ เป็น light bar เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองเปิดไฟดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่พอเปิดมาเนี่ย ไฟท้ายเขาอ้าวเขามีแค่นี้เองเหรอ นี่นะครับมีนี่นะครับเขาเรียกว่า มินิมอลนะครับเรียบแต่เยอะนะ <laughs> จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหน้าตาของ Maxus เซเว่น นะครับ ก็ใครที่สนใจ Mpv ไซส์กระทัดรัดนะครับ ก็รอดูว่าราคาของ Maxus เซเว่น เนี่ยเขาจะเปิดมาเท่าไหร่ แล้วก็ออปชันเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนที่บอกเราไหมนะว่าเขาไม่มีรุ่นย่อยอื่นเลย นอกจากรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ อ่ะ นี่คือ Maxus เซเว่น ครับ และคันสุดท้ายที่เราทดสอบกันวันนี้นะครับคือ MG Cyberster นะครับ คันนี้เนี่ยแรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อย แรงม้าเลยนะครับ แรงบิดเนี่ยโหเจ็ดร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะ ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่แรงมากๆนะครับ ในราคาที่จับต้องได้ง่ายมากๆ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้รถที่แรงขนาดนี้ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยคันนี้เคลมอยู่ที่ สาม วินาทีนะโอ้โหสุดยอดมากเลยอะ Capacity Battery นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับสามารถที่จะทำ range การขับขี่เนี่ยที่เขาเคลมไว้อยู่ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรเลยนะครับ ก็ใครที่อยากได้รถสปอร์ต roadster แบบนี้นะ ประตู gull wing แบบนี้นะครับ สามารถเปิดประทุนได้แบบนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปจองได้แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยส่งมอบได้แล้วนะครับ ในราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ มี warranty โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะ ลองเข้าไปดูข้อเสนอนะครับ กันได้ที่ตัวแทนจำหน่าย MG ทั่วประเทศได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับว่า MG Cyberster คันนี้จะขับเป็นยังไงบ้างครับ ประตูนี่เขาอาจจะเปิดแปลกๆนิดนึงนะ เขาจะเปิดเป็น gull wing แบบนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามานั่งแล้วเนี่ยงงใช่ไหมฮะว่าจะปิดยังไงนะครับ นั่นน่ะสิครับปิดยังไงครับ การที่จะปิดประตูเนี่ยเมื่อเราเข้ามาใน MG Cyberster แล้วเนี่ยไม่ต้องไปเอื้อมปิดนะ เขาปิดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปุ๊บนี่ประตูก็จะปิดแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น เป็นประตูไฟฟ้านะครับ สามารถที่จะเปิดปิดแบบ gull wing ได้ ตรงนี้ข้อดีก็คือเวลาเราไปเปิดข้างๆ ที่จอดรถแคบๆเนี่ยก็จะทำให้การเปิดปิดประตูเนี่ยสะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องไปชนกับรถคันข้างๆนั่นเองนะนี่นะครับ แต่ว่าเปิด gull wing บางทีก็ต้องดูเหมือนกันนะบางทีเราไปจอดที่แบบเพดานเตี้ยๆอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะต้องระวังกันสักนิดนึงอ่าหน้าภายในตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่า driver oriented นะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะหันเข้ามาหาคนขับหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีหน้าจอแบบโอ้โห triple screen แบบนี้นะครับ ต่างหน้าจอก็จะมีฟังก์ชันที่ใช้งานแตกต่างกันออกไปด้วยนะ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น navigation system นะครับ แล้วก็จะมีระบบพวก Android Auto นะครับ Apple CarPlay มาให้เราใช้งานกัน ตรงหน้าจอตรงกลางตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานวัดความเร็วนะครับ แล้วก็บอกข้อมูลการขับขี่มาตรฐาน MG เขานะครับ ก็จะมีบอกด้านข้างเนี้ยใครขับ เอ็ม จี สี่ อยู่เนี่ยเขาจะรู้ว่าฟังก์ชันการใช้งานตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้งานยังไงบ้างนะครับ สามารถที่จะกดเลือกดูข้อมูลต่างๆเนี่ยผ่านตัว multi function นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าตัวปรับนะครับอุณหภูมิเนาะก็สามารถที่จะปรับแอร์ได้นะครับ แล้วก็ดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยลองเล่นลองอะไรพวกนี้ดูได้ แล้วก็ audio คุมคอมมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานมาแบบกระชับเนาะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ประโยชน์การใช้งานทุกอย่างมันหันเข้ามาหาคนขับหมด มันก็จะดูแบบนะ operation ต่างๆ มันก็อยู่ที่เราหมดเลยนะครับอ่ะไปลองทดสอบกันดีกว่านะครับเขาบอกว่าการกระจายน้ำหนักของตัวรถคันนี้เนี่ยด้านหลังจะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ด้านหน้าจะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะน้ำหนักจะเทไปข้างหลังสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาจะใช้มอเตอร์หลังในการขับขี่ซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองทำอัตราเร่งสั้นๆกันดูนะ โอ้โหก็มาอยู่นะครับนี่ลองทำอัตราเร่งดูนะนี่ดูหน้าจอนี้นะครับ สาม สองไปครับ เห็นไหม โอ้โหมาอยู่นะนี่เหยียบไม่สุดนะครับเนี่ยเกือบสุดนะครับ ไหนเดี๋ยวลองอีกทีนึงชะลอหน่อยนะครับ อ่าชะลอหน่อย ไม่มีรถนะครับสาม สอง ไปครับ โอ้โห มาเลยนี่มาเลย ประมาณนี้นะครับอ่าให้ดูคร่าวๆนะครับว่าเขาเรียกว่าให้ดูคร่าวๆว่าอัตราเร่งเขาเป็นยังไงนะครับที่เขาเนี่ยเป็นรถสปอร์ตเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องมาแบบฉับพลันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความกระฉับกระเฉงของตัวรถเนี่ย MG Cyberster เนี่ยโหแน่นอนจริงๆนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยที่เราบ่นเมื่อกี้นะเราลองขับ MG ขับ Maxus โอ้มันเบาเองเลยพอมาเป็นพวงมาลัยนะครับของตัว Max เอ่อ MG Cyberster แล้วเนี่ย รู้สึกว่าช่วงฟรีของพวงมาลัยเนี่ยมันน้อยลงนะครับตามสไตล์รถสปอร์ตเลยเขาก็จะเซตมาให้ตัวพวงมาลัยเนี่ยมันกระชับมากขึ้นด้วยนะครับช่วงล่างเนี่ยด้วยความที่แบตเตอรี่เขาให้มาแบบเจ็ดสิบเจ็ดกิโลวัตต์อาวนะคิดดูว่ารถเล็กเท่านี้เองนะครับแต่ใส่ capacity แบตเตอรี่มาเยอะขนาดนี้นะครับช่วงล่างมาเนี่ยถูกเซตมาให้ firm นะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยและตัวเบรกที่ให้มาเนี่ยเป็นซี่น่าประทับใจมากใช้เบรกของ Brembo นะครับด้านหน้านี่เป็นหก pot เลยนะจานขนาดใหญ่มากนะครับเราดูใกล้ๆแล้วเนี่ยโอ้โหเห็นแล้ว เซตมาได้แบบกระชับมากๆนะครับตัวหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาผ้าที่สามารถเปิดประทุนได้นะก็สามารถที่จะกด command ตัวหลังคาได้ในตัวประตูตรงนี้เหมือนกันนะครับลองใช้งานกันดูนะ material ด้านในเนี่ยเขาเรียกว่าพรีเมียมนะครับนี่นะครับ charging ต่างๆภายในตัวรถเนี่ยเขาให้มา ดีเลยนะครับนี่แทนที่จะเป็น paddle shift นะครับเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ก็เป็น เคอร์นะ นี่สามารถที่จะปรับ เคอร์ได้ทั้งหมดสามระดับนะครับ mid high low นี่นะครับ สามารถปรับได้ก็จะโชว์ตรงนี้เนาะ แล้วตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็นโหมดการขับขี่แล้วก็ระบบเรดาร์ของตัวรถเขาก็มีมาให้นะฮะนี่เราสามารถที่จะดูได้ไหมมีมอไซค์อยู่ตรง เนี่ยด้านหน้าของเราแบบนี้เขาก็จะมีบอกตัวเส้นแบ่งถนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีโชว์ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆให้เราใช้งานกันเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะ ก็มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยความทันสมัยแล้วก็ความสะดวกสบายครับเฮ้ย โหมด super sport นี่ มันก็จะมาไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับลองไปลองเล่นกันดูนะ โอ้โห สุดยอดเลยและนี่ก็คือ รถสปอร์ตนะครับไฟฟ้าจาก MG เรียกว่า MG Cyberster นะโอ้โหระยะการขับเขาเนี่ยเรียกว่ากระชับมากเลยนะพวงมาลัยเนี่ยเป็นน้ำหนักพวงมาลัยที่กำลังดีเลยนะครับแล้วก็หน้าตาเบรกเขาเนี่ยประทับใจมากเบรกเจ๋งจริงนะครับใช้เบรกของ Brembo เลยนะสุดยอดมากๆนะครับตัวล้อที่ให้มาเนี่ยให้ล้อขนาดยี่สิบนิ้วมานะนี่ใส่ Pirelli P Zero มาเลยให้ยางมาดีมากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราขับ cruising แล้วอะมอเตอร์หลังก็จะทำงานเป็นหลักนะครับแต่เขามี track mode นะครับสามารถที่จะขับในสนามได้อันนี้เขาจะเป็นขับสี่บางเขาเรียกว่าบางเวลานั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่าด้านท้ายเนี่ยเขาจะมี inspiration มาจากธงอังกฤษนะก็จะมีความเป็น Union Jack นะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษเขานะแล้วก็ฝาท้ายเนี่ย เราแอบรู้สึกว่าฝาท้ายนี่เขาแอบเล็กไปหน่อย คือด้วยความที่ ดูดิ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าใช้งานในเมืองนะครับ เก็บพวก shopping bag อะไรได้เท่านั้นเอง แล้วก็กระเป๋าเดินทางใบเล็กๆเนาะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ตรงฝาท้ายตรงนี้ได้นะครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรเนาะ มีตัวปะยางมาให้นะครับ มาตรฐาน MG เขานะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ อะไรอย่างเงี้ยมาให้นะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ และนี่ก็คือ MG Cyberster นะครับ นี่ฝาท้ายเป็นแบบ manual นะ นี่นะครับ ก็หน้าตาเขาดูสปอร์ตนะใช้ได้เลยนะครับ ในราคา สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่ราคาแตะต้องได้ง่ายที่สุดในตลาดนะเวลานี้เลยและแถมเนี่ยโอ้โหเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่คือ MG Cyberster ครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือกิจกรรมทดสอบรถจาก MG นะครับ พาเพื่อนๆดูนะครับ รถทั้งหมด สาม รุ่นนะ Maxus ไนน์ Maxus เซเว่น แล้วก็ MG Cyberster นะครับ ใครที่สนใจรถยนต์ทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรถเข้าไปทดสอบรถได้ที่ตัวแทนจำหน่าย MG ทั่วประเทศนะครับ อันนี้เปิดจองกันแล้วนะ ใครที่สนใจรถขับสนุกๆแบบนี้นะ โอ้โห คันนี้แนะนำเลยจริงๆ แจ๋วจริงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ